ก็พาะว่ามนุษย์ทั้งหลายนี่แหละบ่พากันประพฤติตามศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนี่โลกเดียวนี้มันจึงวุ่นวายคนทั้งหลายจึงพากันสิ่งดีสิ่งเด่นฆ่ากันญาติแย่งกันและทำหายซึ่งกันและกันบ่มีความละอายต่อบาปบ่มีความยานกลัวต่อบาปเพราะขาดศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมในยุคใดก็ตามคนทั้งหลายพากันมาประพฤติตามศีลธรรม จริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนี้ในยุคนั้นมนุษย์ทั้งหลายบ่มีการสิ่งดีสิ่งเด่นบ่มีการฆ่าฟันแทงซึ่งกันละกันบ่มีศึกสงครามต่อกันบ่มีการแม้แต่จะคิดทำหายส่งกันละกันนี่ก็ย้อนอยังย้อนว่าทุกคนนั้นมีธรรมปฏิบัติตามธรรมเจริญตามธรรมฉะนั้นศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนั้นจึงสำคัญต่อมนุษย์และสระสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วในสังสารวัฏนี้ ก็ขอเจริญสินเจริญพรทางออกตัณยมทั้งหลายยินดีตารหับคาสูสง่งธรรมะก่อนนอนมันนี้ก็ได้มาพอกันอีกครั้งเนาะที่อาตมาก็จะได้นำลักธรรมมา่าสูพวกเขาทั้งหลายได้สำับฟังว่าด้วยลักธรรมที่เอิ่นว่าสิ่นธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมนั้นเป็นอย่างใดสำนี้เขาทั้งหลายก็เคยได้ยินได้ฟังอย่างแน่นอนและเขาก็ทั้งหลายก็คุ้นเคยกันสันวันนี้อาตมาก็จึงจะนำข้อมายในจุดนี้ มากก่าวให้กระจ่างแจ้งแก่พวกเราทั้งหลายว่าศิลธรรมนั้นเป็นอย่างใดเป็นอย่างจริงเอื่นว่าศิลธรรมแล้วจริยธรรมนั้นคืออันใดเป็นอย่างจริงเอิ้นว่าจริยธรรมแล้วคุณธรรมที่ควรเฮาควรมีนั้นต้องปฏิบัติแบบใดและอริยธรรมนั้นคือธรรมของปริญเจ้าทั้งหลายนั้นต้องปฏิบัติแนวใดจึงจะเอิ้นคาว่าอริยธรรมนั้นสันั้นเมเนตมาก็จะนําจุดนี้มากก่าสู่พวกาทั้งหลายได้สาหรับฟังเพื่อความกระจ่างแจ้งขึ้นตต่มอีก อันดับแรกก็คืออาตมาจะยกในศิลธรรมนะศิลธรรมในแปลว่าอย่างนะัศิละในแปลว่าศิลก็คือความสะอาดนั่นเองนะความสะอาดหรือความดีงามความปกติส่วนธรรมนั้นก็คือธรรมศาสตร์หรือคําสร้างสอนของพระวิวกเจ้าหรือธรรมศาสตร์ที่พระวิวกเจ้านั้นได้ตัดสู้คนพบแล้วนํามาสร้างสอนพวกระาทั้งหลายนั่นเองฉะนั้นเมื่อมาประกอบเข้ากันจึงใส่คําว่าศิลธรรมแปลว่า ความสะอาดนะความงดงามขอ้อข้ออัดข้อทำที่ประพฤติปฏิบัติทำที่ปฏิบัติแล้วให้ทาคนเท่านั้นปกติเท่านั้นสะอาดสิ่งทำนั้นมีความหมายคือข้อที่1น,นั้นคือความสะอาดทางกายและวาจานั่นเองนะความสะอาดทางกายทางวาจาคืออย่างใดคือประพฤติด,ดีทางกายนั้น3อย่างประพฤติดีทางวาจานั้น4อย่างประพฤติดีทางกายนั้นเป็นอย่างใดคือเป็นคนที่บกคา่าบวชเบียนสัตว์ทั้งห้าย สองบลลักบเอาสิ่งของที่เจ้าของของบุได้ให้สามก็คือบลพูดพิธนกรรมนี่คือความสะอาดทางกายและความสะอาดทางวาจาสี่อย่างนั้น,นก็คือการเบาๆตัวนะเอินว่างดเว้นจากการเบาตัวสองงดเว้นจากการเบาคำซอเสียหรือเสียดสีสามงดเว้นจากการเบาคำหยาบและคอที่สี่ก็คืองดเว้นจากการเบาโรเลเพื่อเจออย่างนี้นี่เอินว่าความสะอาดทางกายวาจาใ่เอินว่าศิลธรรมถ้าผู้ใดมีจุดนี้ก็เอินว่าศิลธรรมนั่นเอง สองคือการประพฤติดีทางกายวาจานะเมื่อกี้นี่คือความสะอาดก็เป็นการประพฤติดีนั่นแหละตันต้นนี้ก็จะเอื่นว่าความประพฤติดีนะอื่นเน้นเข้าไปอีกก็คือต้องกระทําดีทางกายทางวาจาที่มีความสะอาดเป็นวัสุจริตนั่นเองแล้วข้อที่3ก็คือมีความปกติดีทางกายวาจาคือบอวิปริตคือบ,บอกไปกระทําสิ่งที่มันพิษศีลธรรมนั่นเองข้อที่4เอื้นว่ามหาทานนั่นเองศีลธรรมนี้เอื้นว่าเป็นมหาทานกระแมน เป็นอภัยทานกระแมนก็คือมหาทานอย่างใดผู้จะบอกว่าก็ผู้ใดมีศีลน,นะซื่อว่าผู้นั้นแหละสวับเป็นผู้ที่มีอภัยทานอเวรทานอาภัยญาประชาทานแล้วเป็นผู้ที่บ่มีการพยาบาทบ่มีการเบียดเบียนและเป็นคนที่ให้อภัยเป็นคนบ่มีความจองเวรซึ่งกนและกันแล้วแล้วไพ่เวรมันจะมาเตะใส่นี่แหละจึงเริ่อว่าสิ้นธรรมนี่คือการประพฤติดีงามและสิ้นธรรมนี่แหละเป็นธรรมที่นํามาซึ่งสันติสุขเป็นธรรมที่เท้เท่าน,นั้นมีความสุข แม้นคนอมคางก็มีความสุขนั่นนะครอบครัวใดที่มีศีลมีธรรมนะครอบครัวนั้นจะมีความสุขนั่นเองจะบ่มีการทะเลาะววแยงจะบ่มีปากเสียงกันจะบ่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันจะบ่มีความใจหหยกันจะบ่มีการสิ่งดีสิ่งเด่นในครอบครัวในทรัพสมบัติอย่างทั้งหลายจะบ่มีเพราะว่าหยังเพราะแต่ละคนในมีศีลมีธรรมการกระทําที่เจได้เขาไปตกในที่ตามนั้นเขาบกกลาเห็ดในจุดนั้นเอิน่าเป็นคนตีพยามมีศีลมีธรรมหักษศีลหักาธรรมนั่นเองแล้วการแถมีศีลละธรรมนี้ผนว่าจะได้อันนี้ทรงก็คือ อย่างน้อยก็ทาอิฐก,ก็คือเป็นผู้มีอายุยืนและมีโรคน้อย2ก็คือเป็นผู้ที่บัเสื่อมทรัพย์นะสเป็นผู้ที่บัวก,กวนศัตรนะูสี่ก็คือเป็นคนที่วา้าข้ามดดออกมาก็น,น่าเชื่อถือเป็นคํเว่าที่มีสเสน่ห์นะเป็นคำว่าที่ม้วนหูออนวนันข้อที่หคือเป็นคนบวิปริัตนั่นเองนี่คืออันที่ส์งของการมีศีลมีธรรมนึ่เองและในอีกมุมหนึง่งผู้ใดมีศีลมีธรรมนี่เขาเอ่นว่าเขาจะเป็นที่หักนะเขาจะเป็นที่หักคนที่จะคบหาเขาเขาจะเป็นคนที่บั เกื้อเขินเป็นคนองอาจในการไปสู้กุ้มคนบริษัทใดก็ตามเขาจะเป็นคนถี่บ่โลงลืมทํากาละในเวลาตายแม้นจากโลกนี้ไปก่อไปสู่สุคตินี่ย่อนอย่างย้อนการที่เป็นคนดีปฏิบัติตามสินตามธรรมนั่นเองออกตอนนย้นนทั้งหลายข้อที่2ก็คือจริยธรรมธรรมที่ควรประพฤติเป็นไปเพื่อความดีงามเพื่อความสมัครคีกันเพื่อความป้องรองกันนะเพื่อความฮักคข่กันจริยธรรมนั้นมีอย่างใดนะ1ึ่งก็คือการเป็นผู้ให้ลายกว่าหับ ถ้าผู้แต่เป็นคนที่ไฮไลท์ก็ฮับเอินว่าการแบ่งปันนะการแบ่งปันในที่นี้เนี่ยนะมันจะแบ่งปันแต่วัตถุสิ่งของนั้นเท่านั้นก็แบ่งปันด้วยการที่มีวาจาอันม่วนหูแก่เขาประพฤติประโยชน์แก่เขาอันนี้กเกินว่าเป็นจริยธรรมมีการประพฤติดีงามทั้งกายวาจาใจอันนี้เป็นจริยธรรมเป็นคนที่เอื้อเฟือเพื่อแผ่ด้วยเหือ่อด้วยแหงด้วยหอยยิ้มยันทั้งหลายเป็นคนที่แบ่งปันด้วยหอยยิ้มด้วยวาจาที่ม่วนหูยันทั้งหลายสิ่งเหล่านี้เอินว่าจริยธรรมนั่นเอง สองมีความละอายต่อบาปยานกลัวต่อบาปและก็ยานต่อ้นที่มันจะตามมาเอินว่าฮิริและอตัตปานั่นเองถ้าผู้ใดมีฮิริอตัตปาเนี่ยซื่อว่าเป็นคนติดประพฤติธ,ธรรมที่ดีงามอย่างแน่นอนนั้นเอินว่าจริยธรรมเห็นว่าการกระทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ควรละอายและการกระทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ควรยานกลัวเป็นสิ่งที่น่ากลัวต่อ้นที่มันจะตามมานะและข้อที่3คือเป็นผู้ที่มีอาชีพ ที่สุจริตนั่นเองคือการเลี้ยงชีวิตของตนน,นะเอินว่าสมมาอาซีวะนั้นถูกต้องนะก็คือเป็นผู้ที่มีการเลี้ยงชีวิตของตนแบบบ่ฟพฤเครื่องลายบ่ฟุ่มเฟือยลายนะแล้วก็เป็นคนที่ฮู้จักลายได้ลายครับนะฮู้จักการแดงปันเอ,อื้อเฟื้อเพร่แล้วอาซีบเหล่านั้นบอกเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ่เป็นเบียน,น,นผู้อื่นและการกระทําที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติตามจริยธรรมเป็นการประพฤติทธรรมที่ดีงาม ทั้งกายวาจาและใจนั่นเองส่วนข้อที่สก็คือคุณธรรมนั่นเองคุณธรรมนี้คือทมที่เอาควรกระทําให้มีกับตนนะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นคนดีนะถ้าผู้ใดมีคุณธรรมเขานั่นก็ซื่อว่าเป็นคนที่มีคนสมบัติที่ดนะีนั่นคืออย่างใดหนึ่งคือความขยันคนะวามดุมันขนยันขันแข็งนี่อ้นว่าคุณธรรมที่ดีผู้ใดมีความขยันมั่นเพียรเนืนะ่อ้นา่าเป็นคุณธรรมของบัณฑิต เป็นคุณธรรมของนักปราชัตสองเป็นคนที่ประหยัดมัธยัติก็คือเป็นคนที่หู้จักเอื้นว่าเก็บในสิ่งที่ควรเก็บสละในสิ่งที่ควรสละนะบมงทีมันยังก็จะเก็บเบิดมันยังก็เป็นคนขี้ที่ขี้เหนียวเนี่ยก็บางทนคุณธรรมของคนดีละคุณธรรมของคนดีเนี่ยก็ต่อเป็นคนที่เอื้อเฟือเผื่อแผ่เป็นคนที่แบ่งปันเป็นคนที่เก็บออมทรัพย์แล้วก็แบ่งปันเอื้นว่าแสวงเสวยแล้วก็สละ อย่างนี้นเอินว่าปัญมามัธยันแต่ก็หู้จักเรียนสิวเตงให้เพียงพอสมดุลพอเพียงแกตานะนั่นเองส่วนข้อที่3คือเป็นคนซื่อสัตย์นะเป็นคนซื่อสัตย์คือบอล่ลำเอียงบ่มีอคติลำเอียงสีอย่างเป็นคนที่ยุติธรรมนั่นเองคือซื่อสัอตย์อย่างใดก็คือบอล่ลำเอียงพอฮักบล่ลำเอียงพอสังบล่ลำเอียงพอโง,ง่บล่ลำเอียงพอยาดเป็นคนที่ตัดสินอย่างตรงจริงนะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ทางกายทางวาจาทางใจว้าแทะเหตแทะนั่นเอง นี่คือคุณธรรมของคนดีประการที่3ข้อที่4ก็คือเป็นผู้มีวินัยดีก็คือวินัยดีที่นี่ก็คือหู้จักการจัดการเวลาหู้จากการทำงานที่ถึกต้องตามตรงตามเวลาเป็นคนทีเอิ่นว่าบ่บกพองในนาทีการงานของตนนั่นเองข้อที่หาก็คือเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าผู้ใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็ซื่อว่าเป็นมุงคุณน,นั่นเองผู้นี้ได้กำลังสั่งสิ่งที่เป็นมุงคุณน,น้นกรับตนเอง การเอานอมทมตนนี้เป็นมารยาทของผู้ดีเป็นคุณธรรมของผู้ดีส่วนข้อที่6ก็คือความสะอาดเป็นคนที่บอลอกลวงนะเป็นคนที่บอซ้อโกงเป็นคนที่มีความสะอาดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนะเป็นคนที่บอลับๆล่อหลลักษณะนี้ข้อที่7ก็คือเป็นผู้ที่มีความสมัครขี่ซึ่งกันและกันอ่าในมูขณะนี้เป็นธรรมของคนดีนะเปิ้นว่ามันประสมเนืองเนรองุสมพร้อมกันเลิกพร้อมกันอันมาเคารพย้ำเกรงผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นอาวุโซ ถ้าเหาพยายามเฮ็ดน้ากันแต่ยังกมนมันะสมกันมันโคลมกันมันปรึกษากันนี่ก็อนจะเป็นไปเพื่อความสมัครีจกันในหมู่คนในหมู่บริษัทนั่นเองและข้อที่8ก็คือมีน้ําใจการที่มีน้ําใจเป็นคุณธรรมของคนดีคืออย่างไรคือเป็นคนที่ให้เป็นคนที่ให้ทานเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ส่งกันและกันเป็นคนที่อนุเคราะห์ส่งกันและกัน2ก็คือเป็นคนที่เบาววาจาจเป็นที่หักแก่กันเบาหวาจาจม่วนหู3ก็คือประพฤติประโยชน์แก่กันสักส่วนกัน ให้หู้จากการประพฤติปฏิบัติธรรมให้หู้จากการตั้งอยู่ในศีลธรรมน,น,นะส่วนข้อที่4ก็คือเป็นคนที่มีการประพฤติเสมอกันบ่ออวดบ่แขงกระด้างบ่หัวดือ้บอบ่ยกตนข่มผู้อื่นนี้แหละแขดขอเป็นคุณธรรมของคนดีเอิ้นว่าคุณธรรมฉะนั้นขฮาควรหู้เอาไว้ว่าการที่เป็นผู้มีคุณธรรมเนี่ยนะมันดีอย่างนี้และเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญนั่นเองส่วนข้อที่4คือประการสุดท้ายคืออริยธรรม อริยะเป็ว่าประเสริฐนะเอ้นว่าธรรมของพอริยะเจ้าที่ประเสริฐนั่นเองแล้วเขาก็ฮหู้ลรวบอกว่า,วาธรรมที่เป็นอริยะนั้นเป็นอย่างไรถ้าเฮาหู้ซินี่แล้วสามารถเป็นอริยะได้เลยบรรลุเป็นโซดาบันสกทาคามมอาณาคามีและอรหันได้เลยแต่ต้องหู้อย่างแจ่มแจ้งหู้ให้ที่ท่วนแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นธรรมที่เป็นอริยะนั้นเป็นอย่างไรเมื่อนี้อตมาจะยกมาอยู่2แงแงมุมนั่นเองมวดที่1ก็คืออริยะสัตสีมวดที่2คืออริยมรรมีองค์8ด ทำมาเบื้องไหนอริยสัตว์สี่แบบสั้นๆนะเมืองว่าอริยสัต์สี่เนี่ยผู้ชาได้ตัดเอาไว้ว่าเป็นธรรมที่พระองค์นั้นตัดสหุงโดยปัญญานั่นคือความจริงอันประเสริฐคือทุกความจริงอันประเสริฐคือเหตุเกิดทุกความจริงอันประเสริฐคือความดับเบลเลอของทุกและความจริงอันประเสริฐคือทางดําเนินให้ถึงความดับบลเลอของทุกนั่นเองและในที่นี้เนาะคำว่าทุกนั้นคือยอย่างไดก็คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพัดพากจากของฮักของซอบใจ การที่ได้มาแล้วจากไปการที่พบในสิ่งที่บุพอใจสิ่งเหล่านี้แหละเป็นทุกข์หรือว่าย่อเอินว่าอุปทานคันตังห้านนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ความยึดมัน่นถือมันในคันห้านี้คือยึดมั่นในหูเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้เป็นตัวทุกข์นั่นเอง,งลักษณะนี้นี่เอินว่าความจริงอันประเสริฐคือ,คอทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือเหตุใดเกิดทุกข์นั้นคืออย่างใดนั่นคือตัณหาการมะตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา คือตัณหาในกามตัณหาในความมีความเป็นตัณหาในความบ่มีบม่เป็นซิ่งเหล่านี้แหละเอิ้นว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะและ้วข้อที่3ถ้าเฮาอยากจะดับทุกข์ก็คือให้ดับที่ตัณหาทั้ง3นี้มันไดเอิ้นว่าดับที่กามตัณหาความพอใจในกามดับในภาวะตัณหาตัณหาในความมีความเป็นดับในวิภาวะตัณหาคือความบ่มีบม่เปลี่นนั่นเองนะแล้วตัวสุดท้ายคือทางดําเนินให้ถึงความดับบ,บืเลยของทุกข์นั่นคือทางสายกลางหรือว่าอีกอย่างหนึ่งอริยะอัตทางกีกรรมคืออริยมรรคมีองค์8 นี่ก็คือมวมที่สอ่อาตมาได้ยกขึ้นมานั่นเองก็คืออริยมรรคองค์8นะมันก็อยู่ในนึ่งในอริยสัจสี่ในเห่อเอิว่าเป็นอริยธรรมของความเป็นอริยะนั่นคือมีความเห็นถึกตองเอเอิว่าสัมมาทิฏฐิสองสัมมาสังกัปปะคือความดําริตึกตอง 3. สัมมาวาจาการว่าวาจาที่ถึกตอง4คือสัมมากัรมตะการทําการงานถึกตอง5สัมมาอาชีวการเรียนชีวิตที่ถึกตอง 6. สัมมาวายามะความพากเพียนถึกตองเจ็ สม,มาสติความระลนึกตุกตองและข้อที่8ก็คือสัมมาสม,มาติคือความตั้งใจมันตุตองทั้ง8ข้อนี้เอินว่าเป็นอริยะอัตถังกิกรรมคืออริยมรรคมีองค์8เป็นธรรมที่เป็นทางสายกลางเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความรุดพ้นใครปฏิบัติตามนี้เนี่ยนะสามารถเข้าถึงวิมุติได้เลยเอินว่าปฏิบัติเข้าถึงวิมุตเอินรุดพ้นจากทุกทั้งปวงได้ทั้ง8ข้อนี้ถ้าเราคิดว่ามันยากปฏิบัติแล้วมันยากก็ย่อยังเหลือ3ข้อถ้าพอได้เหด สามคอไหนใดก็่อว่าได้ปฏิบัติแล้วตามคุทาง8ดสายนี้นั่นคือสิลสมธิปัญญาคือ3ทางถ้าพู้ใดให้ตาม3มทางนี้ไดก็่สว่าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วตามอะิรมรคมีองค์ดถ้า3ทางได้เขาขึ้นว่ามัญญาก็ให้มาเจริญสมถะวิปัสนาสองคอก็ได้คือความที่ปฏิบัติเพื่อความสงบกายสงบจิตแต่ก็เป็นไปเพื่อความเห็นแจ้งแทงตลอดสิธรรมทั้งปวงและถ้าขึ้นว่าซออ่องหยางในยังยากก็ย่อเข้ามาอย่างละสันสันนั้นเอิ่นว่าอาณาปนา,ปนาสติ คือการนั่งเบื้องลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือการปฏิบัติมีสติอยู่กับกายมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่นเองถ้าผู้ใดเหตุแบบนี้ซื่อหวาได้ปฏิบัติแล้วตามอริยธรรมนั่นเองเป็นธรรมของภรราริยเจ้าสันมอนี้อาตมาได้ยกถึงธรรมที่เอื่นว่าศิลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอริยธรรมให้เฮาทั้งหลายได้สำับฟังก็หวังว่าพวกเฮาทั้งหลายจะเอาไปใครควรไปพ,พิจารณาเพื่อให้เกิดสติกปัญญากับตนเอง แล้วพากันปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้แล้วธรรมที่อตาตมได้เอามากล่าวมาทั้งหมดนี่เนี่ยเอิ่นว่าเป็นธรรมของคนดีอ่าเป็นธรรมของคนดีเป็นธรรมของบัณฑิตเป็นธรรมของผู้มีปัญญาเป็นธรรมของพระญ,ญาติเจ้าทั้งหลายเคยพากันประพฤติปฏิบัติมานะพากันก็ทำมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและจะมีนานาคตนั่นเองฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายก็จงพากันประพฤติตามธรรมเหล่านี้เอิ่นว่าศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมและอารยธรรมให้มีกับตนแล้วเฮาจะมีความสุข และเขาก็จะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นบัณฑิตที่เป็นภารยจเจ้าทั้งหลายในอนาคตอันไกลในข้างหน้าขอเจริญพร